ศรัทธาคือความเชื่อ ปสาทะคือความเลื่อมใส สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง มาพบมาพ้อกับคนเมืองศรีทางช่อง ยูทูบ ไทยสีเกต ชาแนล อี พี นี้สิมาเว้าเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปินผู้ให้ความสุขแก่มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ นั่นเป็นไผไปบ่ได้ ก็คืออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ตั้งแต่ก้าวย่างเข้ามาอยู่ณสาวน้อยเพชรบ้านแพง เฮ็ดให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเปลี่ยนแปลงไป หน้ามือเป็นหลังมือ หลังมือเป็นหน้ามือ พลิกสถานการณ์ จากที่ต้องรอหาเจ้าภาพ เจ้างานมาว่าจ้าง ปัจจุบันเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานต่างก็ให้หมอลำหางานให้ แตกต่างจากยุคก่อนที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งที่เข้ามา วันว่างเยอะ เจ้าภาพนี้กำหนดงานเองได้ ว่าจะเอาวันไหนเดือนไหน แต่พออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเข้ามา หมอลำกำหนดวันให้เจ้าภาพว่าว่างวันไหน นี่คือความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด จากที่มีงานร้อยกว่างานนิดๆ กลายมาเป็นสองร้อยงานไม่ธรรมดา มีเจ้าภาพว่าจ้างงานแทบทุกวัน นั่นคือความเปลี่ยนแปลงทางด้านเจ้าภาพ และความเปลี่ยนแปลงทางด้านไหนอีก ความเปลี่ยนแปลงทางด้านแฟนคลับ เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามสาวน้อยเพิ่มมากขึ้น แล้วคนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่กี้แต่ก่อนเว้าง่ายๆอดอดอยากอยาก ขัดสนในเรื่องการอยู่การกิน แต่ณปัจจุบันมีคนนำมาให้นำมาฝากหลากหลายคนที่ได้มาเพราะอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ยกตัวอย่างพ่อใหญ่ยงยุทธ แต่กี้แต่ก่อนเฮาบ่ค่อยรู้จักพ่อใหญ่ยงยุทธ แล้วแฟนคลับ เอฟ ซี ก็บ่ค่อยติดตามเพิ่นแม่นบ่ ตั้งแต่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเข้ามาเพิ่นดูแลอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ตั้งแต่บัดนั้นมีแฟนคลับ เอฟ ซี หาของฝากของต้อนมาให้บ่ขาดสายมีกินในแต่ละวัน อีกหลายๆคนเฉกเช่นเดียวกัน ช่อง YouTube มีคนเข้ามาดูเข้ามาซัพพอร์ต ไม่ว่าใครเปิดช่องใหม่ก็ตาม วันวันเดียวคนติดตามไม่ต่ำกว่าพันคน มีช่อง YouTube เกิดขึ้นมากกว่าเดิม นั่นคือสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลง ศิลปินทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังมีอยู่มีกินมากขึ้น มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น นั่นคือความเปลี่ยนแปลงจากเด็กน้อยคนหนึ่งที่เข้ามาสู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นับว่าเป็นการเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของวงเลยก็ได้เฮ็ดให้วงมีงานมากขึ้นเฮ็ดให้วงมีกระแสมากขึ้นแล้วทำให้คนในวงรู้จักคนมากขึ้นในวงกว้าง แต่ก่อนเบิ่งหมอร้องหมอลำเฮาฮู้จักแต่พระเอกนางเอก โตรงโตร้ายผู้อยู่เบื้องหลอกเบื้องหลังเฮาสิบ่ค่อยฮู้ ฮู้สุดๆก็คือเจ้าของวง นอกนั้นก็บ่ฮู้ แต่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเฮ็ดให้เฮาฮู้ทุกคน ทุกแผนก ว่ามีการทำงานอย่างไรบ้าง แดนเซอร์เข้ามาใหม่ เราก็ยังรู้ว่าใครเข้ามา ทุกคนมีตัวมีตนอยู่บนโลกโซเชียล ปฏิเสธไม่ได้ว่าเพราะ อุ๋งอิ๋ง อย่างน้องหยก มีตัวมีตนขึ้นมา เพราะอุ๋งอิ๋ง ช่อง ยูทูบ หลายๆช่อง มีรายได้เกิดขึ้นเพราะอุ๋งอิ๋ง ไม่ว่าสายนอกไม่ว่าสายใน ย่อมติดตามกระแสอุ๋งอิ๋งกันทั้งนั้น ทุกคนมาเพื่อหาแสง แต่ก่อนเป็นหิ่งห้อยตัวเดียว มีแสงเพียงเล็กๆน้อยๆวับๆแวมๆทุกวันนี้มีเป็นฝูงกระจายกันขึ้นมา ส่องแสงกระจายส่องแสงแวววับจับตา เพราะ รับแสงจากอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ไม่อาจปฏิเสธได้ แม้แต่อวตารก็ยังอาศัยแสงจากอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเกิด นี่แหละ คนเขาถึงให้ความนิยมชมชอบ เพราะ มันเกิดจากการกระทำ ถ้าศิลปินกระทำตัวไม่ดี กระทำตัวผิดแผกแตกต่างจากการวางกรอบไว้ ไม่เดินตามร่องตามรอยใครเขาจะมาสนใจ แต่อีหลาน้อยหญิงเดินตามพ่อก่อตามครูเรียนรู้ตามวิถีทางชีวิต ไม่ได้หุนหันพลันแล่น อยากจะเด่น อยากจะดัง อยากจะเปรี้ยงป้าง แต่เป็นศิลปินที่ค่อยๆก้าวทีละก้าว ก้าวแบบระมัดระวัง ก้าวด้วยความไม่ประมาท อี พี นี้ฝากต้อนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณที่เข้ามาแยง ช่องยูทูปไทยสีเกต ชาแนล สบายดีครับผม